สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันทุกวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะคะ วันนี้เรามีสรุปซีรีส์เกาหลีเรื่อง Revenant ที่อยู่ใน Disney Plus Hotstar มาฝากกันค่ะ ซีรีส์เรื่องนี้ก็มีคนทำสปอยยาวเป็นตอนๆเอาไว้ด้วยนะคะ แต่ว่าช่องของเราจะขอสรุปรวบยอดให้เพื่อนๆฟังกันสั้นๆค่ะ เผื่อว่ามีคนที่อยากดู แล้วก็อยากเช็คก่อนว่ามันน่ากลัวหรือเปล่า แล้วเราก็ขอหมายเหตุเอาไว้นิดนึงด้วยนะคะว่า การออกเสียงชื่อตัวละครในเรื่องนี้ เราจะอ่านออกเสียงตามหลักการออกเสียงที่ถูกต้องในภาษาเกาหลีที่เราเรียนมานะคะ ซึ่งก็อาจจะไม่ตรงกับซับใน Disney Plus ที่เขาออกเสียงตามการเขียนแบบภาษาอังกฤษนะคะ ก็ต้องบอกกันเอาไว้ก่อนเผื่อว่ามีคนสงสัย เอาละค่ะ ทีนี้เรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า เรื่องราวความน่ากลัวของ Revenant ก็เริ่มมาจากวันที่คูชานยองไปงานศพอาจารย์คูกังโมพ่อของเธอ ที่เธอก็เพิ่งจะรู้จากแม่ว่าที่ผ่านมาพ่อของเธอยังมีชีวิตอยู่ แต่ว่าแม่หลอกคูชานยองมาตลอดว่าพ่อตายแล้ว เมื่อไปถึงบ้านแบบเกาหลีโบราณหลังใหญ่ของพ่อ ย่าของคูชานยองก็เอากล่องใบหนึ่งมาให้เธอ แล้วก็บอกว่าพ่อของเธอสั่งเสียเอาไว้ ว่าให้มอบของในกล่องนี้ให้กับเธอ แล้วพอคูชานยองเปิดกล่องออกมาดู ก็พบว่าในนั้นมีที่คาดผมแบบเกาหลีโบราณ ที่เรียกว่าเพชีเทงกี ที่เด็กผู้หญิงแล้วก็หญิงชาวบ้านทั่วไปเอาไว้ใช้คาดผม แล้วตอนที่คูชานยองหยิบที่คาดผมอันนั้นขึ้นมาจากกล่อง จู่ๆก็มีเสียงดังขึ้นในหัวของเธอว่า รับไปแล้วสินะ แล้วคูชานยองก็เห็นภาพที่ผูกผมอันนั้น ถูกคาดลงบนผมของเด็กผู้หญิงในชุดฮันบกเก่าๆคนหนึ่ง แต่พอแม่ของคูชานยองรู้ว่าเธอไปรับของจากย่ามา ก็รีบปัดมันทิ้ง แล้วก็สั่งห้ามคูชานยองไม่ให้แตะต้องของในบ้านหลังนั้นอีก แล้วแม่ก็รีบพาคูชานยองกลับบ้านทันที แต่ว่าตอนที่เดินออกมาจากบ้าน คูชานยองก็เดินสวนกับยอมแฮชัง อาจารย์ด้านคติชนวิทยา ที่ได้รับจดหมายจากพ่อของคูชานยองว่า ช่วยลูกสาวผมด้วย อาจารย์ยอมเฮซังเนี่ยเป็นคนเห็นผี แล้วเขาก็มองเห็นผีผมยาวสยายที่แฝงตัวเป็นเงาของคูชานยอง แล้วผีตนนี้ก็เป็นผีตนเดียวกับที่ฆ่าแม่ของอาจารย์ยอมตายต่อหน้าต่อตา เพราะว่าตอนเด็กๆ อาจารย์ยอมดันเผลอไปเปิดประตูรับผีเข้ามาโดยไม่ได้ตั้งใจ หลังจากที่แม่ของอาจารย์กำลังทำพิธีไล่ผีที่ย่าของอาจารย์ยอมเลี้ยงไว้ เพื่อให้ตระกูลยอมร่ำรวย แล้วคูชานยองก็เลยได้รับคำเตือนจากอาจารย์ยอมว่า เธอถูกผีสิง แล้วผีก็จะฆ่าคนที่เธอเกลียดหรือว่าอยากให้ตาย แล้วคนที่ตายเป็นคนแรกก็คือมิจฉาชีพที่หลอกเอาเงินจากแม่ของคูชานยองไป แต่ว่าตอนแรกคูชานยองก็ยังไม่เชื่ออาจารย์ยอม แล้วก็คิดว่าเขาบ้า แต่พอเริ่มมีคนตายมากขึ้น แถมหนึ่งในนั้นก็คือย่าของเธอเองที่ผูกคอตายแล้วยังมีไฟไหม้บ้านอีก คูชานยองที่ไปเจอกับอาจารย์ยอม ได้แจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาดับไฟได้ทัน แต่ว่าก็ไม่สามารถช่วยชีวิตย่าของเธอเอาไว้ได้ ตั้งแต่นั้นคูชานยองก็เลยเริ่มเชื่อในสิ่งที่อาจารย์ยอมบอก แล้วก็เริ่มออกตามหาความจริง เกี่ยวกับผีที่สิงตัวเอง จนได้ความมาว่า เรื่องเกิดขึ้นในช่วงปี 1958 ซึ่งเป็นช่วงที่เกาหลีกำลังลำบาก แล้วก็อดอยากยากแค้น แล้วผีที่สิงเธออยู่ก็คือผีเด็กที่ถูกคนทรงประจำหมู่บ้านชางจินรีฆ่าตาย แล้วคนทรงก็เอาผีเด็กไปมอบให้กับย่าของอาจารย์ยอมเฮชัง ซึ่งเป็นตระกูลคนร่ำรวยที่ทำการค้าแล้วก็เปิดบริษัทเงินกู้ โดยตระกูลยอมจ่ายเงินก้อนโตให้กับพ่อแม่ของเด็ก แล้วก็เอาอาหารมากมายมามอบให้กับคนในหมู่บ้าน แล้วเด็กที่ถูกฆ่าตายนั่นก็ชื่อว่าอีมกดัน เมื่อรู้ชื่อของผีแล้ว อาจารย์ยอมเฮชังที่มีความรู้เรื่องตำนานพื้นบ้านเยอะ ก็บอกกับครูชานยองว่า เราจะต้องหาของ5อย่างที่เกี่ยวกับผีอีมกดันให้เจอ แล้วก็เผามันทิ้ง แต่ว่าก็ต้องรู้ชื่อที่แท้จริงของผี แล้วก็ต้องสะกดเป็นตัวอักษรจีนด้วย แต่ครูชานยองก็แย้งขึ้นมาว่า พ่อของเธอกับแม่ของอาจารย์ยอม ก็หาของมาได้ครบแล้ว แถมก็รู้ชื่อผี แต่ว่าทำไมทั้งสองคนนั้นก็ยังทำพิธีไล่ผีไม่สำเร็จ แถมยังถูกผีฆ่าตายอีกต่างหาก ทั้งครูชานยองและอาจารย์ยอม ก็เลยพยายามหาว่ามีอะไรผิดพลาดกันแน่ ทั้งแม่ของอาจารย์ยอมกับพ่อของครูชานยองถึงได้ถูกผีฆ่าตาย จนกระทั่งทั้งคู่ได้ไปรู้เรื่องบางอย่างจากตำรวจหนุ่มอีฮงเช ซึ่งเป็นรุ่นพี่ที่โรงเรียนของครูชานยอง ตอนแรกตำรวจหนุ่มคนนี้ก็ไม่เชื่อเรื่องผี แต่คิดว่าครูชานยองอาจเป็นคนร้ายที่ฆ่ามิจฉาชีพนั่นกับคุณย่าของตัวเองเพื่อหวังเอาสมบัติ แต่พอวันหนึ่งตำรวจหนุ่มได้เห็นตำรวจรุ่นพี่กระโดดตึกฆ่าตัวตายไปต่อหน้าต่อตา ก่อนจะหันมาบอกกับเขาว่าอาจารย์ยอมพูดถูก แล้วเขาก็ยังได้เจอกับครูชานยองในเวอร์ชั่นที่ถูกผีสิง ซึ่งเปลี่ยนไปเป็นคนละคน ตำรวจหนุ่มก็เลยกลับมาบอกกับอาจารย์ยอมว่า นั่นไม่ใช่บุคลิกของเด็ก แต่เป็นบุคลิกของคนที่อยู่ตรงกลาง ระหว่างเด็กกับผู้ใหญ่ ครูชานยองก็เลยรู้ว่า ผีนั่นน่ะ น่าจะไม่ใช่อีมกดันอย่างที่เข้าใจกันในตอนแรกซะแล้ว เพราะอีมกดันน่ะเพิ่งจะ10กว่าขวบเท่านั้นเอง ยังเป็นเด็กผู้หญิงอยู่เลย ซึ่งบุคลิกลักษณะก็ไม่ตรงกับที่ตำรวจหนุ่มบอกมาเลยสักอย่าง ทีนี้เรื่องก็เริ่มตึงเครียดมากขึ้น เมื่อผีในร่างคูชานยอง พยายามจะฆ่าแม่ของเธอให้ตาย โดยบังคับให้แม่ผูกคอตาย แต่ว่าคูชานยองไปช่วยเอาไว้ได้ทัน โดยขู่ผีว่าเธอจะฆ่าตัวตาย แล้วมันก็จะต้องสูญเสียร่างของเธอไปด้วย และคูชานยองก็เริ่มรู้ตัวว่าดวงตาทั้งสองข้างของเธอกำลังจะมองไม่เห็น ซึ่งเธอก็ไปหาหมอที่เคยตรวจพ่อของเธอ แล้วหมอก็บอกว่ามันเป็นโรคทางพันธุกรรม เพราะว่าพ่อของเธอก็เป็นโรคนี้เช่นเดียวกัน ทีนี้คูชานยองก็เลยได้รู้ความจริงว่า ที่แท้แล้วพ่อของเธอไปเอาผีมาจากตระกูลยอม แล้วก็ยอมให้มันสิงร่าง เพื่อที่จะรับพลังจากมัน แล้วก็ทำให้ตาตัวเองหายบอด เธอก็เลยต้องหาทางรู้ให้ได้ว่า ผีที่สิงร่างเธออยู่ ถ้ามันไม่ใช่อีมกดัน แล้วมันคือใครกันแน่ คูชานยองกับอาจารย์ยอมก็เลยวางแผน หลอกย่าของอาจารย์ยอมให้เรียกชื่อผีออกมาให้ได้ โดยให้คูชานยองแกล้งทำตัวเหมือนตอนที่ถูกผีสิง แล้วก็ไปคุยกับย่าของอาจารย์ยอม จนในที่สุด ย่าของอาจารย์ยอมก็เผลอหลุดพูดชื่อผีออกมา ทีนี้ทั้งคู่ก็เลยได้รู้ว่า ผีตนนั้นที่จริงแล้วชื่ออียังงี เป็นพี่สาวของอีมกดัน ซึ่งถูกคนทรงปล่อยให้อดข้าวอดน้ำอย่างทรมาน อยู่ถึง 14 วัน ก่อนจะถูกแทงตายในห้องเก็บของบ้านตระกูลยอม แล้วอาจารย์ยอมกับตำรวจอีฮงเช ก็เลยไปช่วยกันขุด จนเจอร่างของผีอียังงี แต่ว่าพวกเขาก็ยังหาของอย่างที่ห้าไม่เจอ ซึ่งเป็นของอย่างสุดท้ายที่เกี่ยวข้องกับผี และของสิ่งนั้นก็คือ นิ้วของผีนั่นเอง เมื่อของทำพิธีไล่ผียังไม่ครบ ผีก็เลยยังไม่ยอมจากไปไหน จนกว่าจะเผาของที่เกี่ยวข้องกับมันจนหมดสิ้น แถมวิญญาณผียังเหิมเกริม ขังวิญญาณของครูชานยองเอาไว้ในกระจก แล้วก็เข้าควบคุมร่างของครูชานยองเอาไว้ เพราะว่าผีเด็กยากจนที่ตายตั้งแต่ยังเป็นวัยรุ่น อยากจะมีโอกาสได้ใช้ชีวิตที่ตัวเองไม่เคยได้ใช้ ผ่านร่างของครูชานยอง แต่ในระหว่างที่ตามหานิ้วของผีอยู่ อาจารย์ยอมก็ไม่ยอมแพ้ เขารีบไปทำพิธีเผาของทั้งสี่อย่างล่วงหน้าก่อน แล้วก็หาทางหลอกผีให้นำทางตัวเอง จนไปเจอกับนิ้วของมันที่ซ่อนอยู่ในบ้านของอาจารย์ยอมนั่นเอง ส่วนครูชานยองก็พยายามดิ้นรนออกมาจากอีกมิติหนึ่งที่ถูกผีขังเอาไว้ เพราะเธอระลึกได้ว่าที่ผ่านมาตัวเองน่ะใช้ชีวิตอย่างยากลำบากมาตลอด ทำงานเหนื่อยทุกวัน แต่ก็ไม่รวยสักที เธออยากมีชีวิตที่สุขสบาย ครูชานยองไม่ยอมแพ้ ก็เลยสู้กับตัวเอง แล้วก็หนีออกมาได้สำเร็จ จากนั้นครูชานยองก็เผานิ้วของผีจนมอดไหม้ไปพร้อมๆกับวิญญาณของมัน แล้วคูชานยองก็เลยหลุดพ้นจากการถูกผีสิง แล้วทุกคนที่เกี่ยวข้องก็ปลอดภัย อาจารย์ยอมก็บริจาคทรัพย์สินของตระกูลให้กับการกุศลทั้งหมด เพราะเขารู้สึกละอายใจที่ครอบครัวของตัวเองร่ำรวยขึ้นมาได้จากการฆ่าเด็กเพื่อเอาผีเด็กมาเลี้ยง แล้วก็เก็บเอาไว้ฆ่าคนที่เข้ามาขัดขวางความเจริญของตระกูลตัวเอง ส่วนคูชานยองก็ต้องยอมรับชะตากรรมว่าดวงตาของเธอกำลังจะบอดลงในไม่ช้า แต่ว่าเธอก็ตัดสินใจว่าจะใช้ชีวิตที่เหลืออยู่อย่างมีความสุขให้ได้ สำหรับซีรีส์ Revenant นี้นะคะ ถ้าจะถามว่าน่ากลัวไหม ก็น่ากลัวในระดับหนึ่ง แต่ว่ามันไม่ได้มีฉากตุ้งแช่ที่จะมาหลอกให้เราตกใจ แล้วเรื่องราวเนี่ยก็ยังเกี่ยวพันกับเรื่องการสืบสวนสอบสวนด้วย แล้วก็มีในเรื่องของคติความเชื่อ รวมไปถึงสะท้อนปัญหาความเหลื่อมล้ำทางสังคม ระหว่างคนรวยกับคนจนด้วยนิดนึง ถ้าจะถามว่าคนที่กลัวผีจะดูซีรีส์เรื่องนี้ได้ไหม ก็บอกเลยว่าดูได้ค่ะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังค่ะ